สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ลูกอีสานพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง เรือพายางป่าพริกนะครับ ตอนนี้ผมก็ นั่งเศร้าเมื่อยนะครับแดดก็ฮ้อนๆครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ เจ้าเฮ็ดนะครับ ครับผมนี่แหละครับ วิธีการเฮ็ดก็รื้อผ้ายางนะครับ เป็นไดพี่ยากบ่
โอ้ยผ้ายางมันเก่าแล้วมันดึงยากนะครับ นี่
นี่แหละครับ
มันกรอบมันนั่นบ่เด้อมันชอบกินเนาะอีหลี
ผ้ายาง ตั้งแต่ช่วงปลูกสตอเนาะบ่ได้รื้อออก
แม่นโอ้ยปี
แล้วก็มาปลูกพริกทับอีก นะครับ
ก็หาเอาออกบ่รอนก็ ยากอีกครับโอ้ยให้เคลียร์หา
นี่แหละ ว่านนี่แหละครับผมเฮ็ดงานก็ได้
เล่นดินเล่นดอน
เคลียร์ดินเล่นไปแล้วครับ
เออเป็นแต่เขาจ้างนี่เนาะ
นี่แล้ว
โอ
ไป้เรื่อยๆจังซี่แล้วครับ นี่ครับผ้ายางก็เอามากองไว้เอารถไถเขามาเก็บนะ
ออกแล้วพี่น้อง
น
ออกแล้วครับออกี่แล้ว
แหละครับเคลียร์ออกมาดึงออกมานะครับ
ออกแล้วครับออกแล้ว
หญ้าก็หลายหกก็หกนะครับผม
โอ้ยเบิดแล้วครับ
เอ้ย นะครับ
ถุงดำก็ออกเบิดครับนี่โอ้
นี่ถุงดำก็เบิดนะครับคนแกพายางไปทิมนะครับรถไถทั้งหมด นี่แหละครับผมงานอิสราเอลสวนสตอก็ประมาณนี้แหละครับ
บ่มีหยังไร
บ่มีหยังหลายนะครับนี่ปลาหนึ่งทั้งคนอีกปลาหนึ่ง
ให้เปิดเลยเปิดเลยก็ได้ที่
นะครับ นี่นะครับผม พายางเขาคุ้มเป็นร่องสินะ คุ้มร่องสิปึ๊บแบบนี้ พริกบักพริกมันใหญ่นะครับ พอรถไถมันเข้าแบบนี้มันเหยียบพายางขาดจมดินนะครับเอาออกยากแน่จักหน่อย ซอกหาแหละครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ ภาคกลางก็โอเคนะครับผม บ่มีหยังนะครับปลอดภัยดีนะครับผม ส่วนภาคเหนือกับภาคใต้ก็ ค่อนข้างที่จะเป็นสีแดงแล้วล่ะครับ ตอนนี้ พื้นที่สีแดง สู้เขาสู้เขา <laughs> ค่าแรงมื้อละ 2,000 นะครับ
ลกหญ้าเล่นโอ้ดิน
นี่ครับจกดินเล่นนี่ครับ เฮ็ดไปแล้วเฒ่าแก่บ่อยู่นะครับไปเฮ็ดไปแล้วนะครับโอ้ฝุ่นก็หลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดทางก่อน
แดดก็ ฮักบ่แดด
อือฮึ นี่แล้ว
ไอ้เนี่ยแต่มีลมนะครับ ถ้าบ่มีลมเนี่ยโอ้ยตายแล้ว ไฟละยอมเลยนะ
<laughs> ก็อยู่ติดทะเล เอานี่นะครับผม นะผ้ายางมันเก่า ดึงน้อยเดียวขาดเบิด เซาเมื่อยกันพี่ เซาเมื่อยกัน ค่าแรงมื้อละ200เชคนะครับตกไปชั่วโมงละ25นะครับผม
เฮ็ดอยู่พอส่ำนี้ล่ะติ
พักกินข้าว30นาทีเฒ่าแก่ก็บ่หักเด้ นะครับผม พักกินข้าว30นาทีก็ลงงานต่อ ลงงานได้30นาทีก็พักอีก
เฮ็ดไปเซาไป
<laughs>
เฒ่าแก่บ่คุ้มครับอยู่จั่งซี้
แม่นครับ
โอ้ยจั่งแม่นดีหลายเฒ่าแก่โตบโมด
โอทีชั่วโมงละ28เชเกลนะครับ
ตอนนี้เป็นโอทีบ่เนี่ย
เนี่ย ตามจริงนะครับไอ้ค่าแรงของกรมแรงงานขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น คันว่าเป็นคิบบูนครับชั่วโมงปกติจะอยู่ที่ชั่วโมงละ 32.3 เชเกลนะครับ โอทีอยู่ที่ชั่วโมงละ 40.3 เชเกลนะครับโอที2ชั่วโมงแรกนะครับ
อันนี้ของเฮาอยู่หยังอยู่โมซาดบ่
อันคันว่าชั่วโมงที่3ขึ้นไปก็จะเป็น45นะครับ45จุดเท่าใดนี่แหละครับผมจำบ่ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับค่าแรง อยู่นี่ก็ตกไปเดือนละ 8,000 อยู่นะครับผม ถึงค่าแรงจะบ่แพงคือหม้องอื่นนะครับ
บ่ได้หลายมัน บัดละใบรถไถ บัดละใบรถไถได้หลาย
<laughs> งานเข้าหลาย
โอ้หลาย
งานเข้าหลายโอนหลายนะครับรับผิดชอบหลายอย่าง
เงินเดือนเป็นหมื่นขึ้นเนาะ
อยู่นี่เดือนละแสนก็มีนะครับผม เดี๋ยวสิอัปเดตเดี๋ยวสิ อัดคลิปเล่าสู่ฟังให้เบิ่งให้ฟังนะครับ ว่าเดือนละแสนนี่มีจริงบ่นะครับอิสราเอลนะครับผม
เอาคิดแต่แม่ก็
อัดคลิปนะครับเดือนละแสนมีจริงเลยนะครับ บางหม่องคือได้แต่ 4-5 หมื่น 5-6 หมื่นแต่
อ๋อเงินก็โทรเลย
บางหม่องก็มีแต่แสนขึ้นแต่ <laughs> เป็นจั่งใดอิสราเอลหม่องเดียวกันบ่ <laughs> เอาโอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับบ่มีหยังหลาย
อัปเดตสถานการณ์มื้อนี้
อัปเดตสถานการณ์ เรื่อยๆนะครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
ไปครับ